ดิฉันนางสาวจุฑามาศ คนทา ขอประกาศจบการศึกษาจาก บี เอ็นเค
ปึ๊บ
โฟร์ตี้เอท ค่ะ
ดิฉัน นางสาวปวิชิดา สุกุลพิพัฒน์ขอจบการศึกษาจาก
เออ เออ
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ก็
อืม กอดตัวเอง